เลือกแอป 1Q นะคะ เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปด้วยรหัส 6 ตัวนะคะ ที่ลูกค้ามี กดล็อกอินตรงนั้นนะคะ มันก็จะให้ใส่รหัส 6 ตัว ต่อมานะคะ ลูกค้าเวลาที่จะปิดบัญชีนี้พี่จะขออธิบายก่อนนะคะ บัญชีอื่นเนี่ยมันปิดยากนะคะ แต่มันเฉพาะผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยที่พี่วงกลมเอาไว้ตัวเนี้ยปิดได้นะคะ น้องดูภาษาของมันนะคะ คือเทียบให้มันถูก คือถ้าสมมุติว่าคนที่เคยลงสมัครนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทุกคนสามารถปิดได้ผ่านแอปนี้ได้เลย แต่คนที่ไปสมัครเป็นผลิตภัณฑ์ชื่ออื่นเนี่ยรบกวนไปธนาคารนะคะ อย่ามาปิดในนี้ เพราะปิดในนี้มันปิดไม่ได้นะคะ บางอย่างเนี่ยถ้าเกิดสมมุติลูกค้าไปกดผิดขึ้นมานะคะ แล้วเป็นผลิตภัณฑ์อื่นที่พี่ไม่ได้ลงคลิปเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวมีสิทธิ์ที่ว่าแอปจะปลิวได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ปิดเฉพาะผลิตภัณฑ์นี้เท่านั้นก็พอ เสร็จแล้วกดตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะลูกค้ากดตรงข้างล่างนะคะ สีเขียวตรงนั้นเลย เสร็จแล้วก็ให้กดสีเขียวตามที่วงเอาไว้เลยค่ะ ต่อมานะคะ คราวนี้ลูกค้าก็ใส่จำนวนเงินนะคะ ทั้งหมดที่มันโชว์ขึ้นมา ตรงที่ว่าเรามีฝากประจำทั้งหมดเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ใส่ทั้งหมด ต่อมากดสีเขียวนะคะ ต่อมาให้กดตรงวงสีแดงนะคะแล้วก็ให้กดตรงสีเขียวสีแดงนั่นนะคะ
กดตรงลูกศรวงกลมค่ะ
ต่อมาให้กดตรงสีเขียวตรงนั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วคราวนี้นะคะ ก็กดตรงคำว่า ARS พอเสร็จแล้วคราวนี้ลูกค้ากดตรงสีเขียวตามที่แอดมินวงไว้ได้เลย ต่อมามันจะขึ้นรหัส 2 ตัวให้นะคะจำรหัสตัวนี้เอาไว้ เสร็จแล้วก็มากดตรงสีเขียวด้านล่าง คราวนี้มันจะมีโทรศัพท์จากหมายเลขเนี้ยเข้ามานะคะ ลูกค้าก็กดรับหน่อย แล้วก็กดเลขตัวเมื่อตะกี้ที่มันขึ้น 2 ตัวนั่นน่ะค่ะ ในแป้นได้เลยนะคะ รอฟังเขาหน่อยนิดนึงนะคะ รอฟังเขาหน่อยเนี่ยค่ะ รอฟังเขาจนกว่าเขาจะบอกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะวางของเขาไปเอง ก็แค่นี้ค่ะ จบ เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้านี้ กดตรงสีเขียวนี้เรียบร้อยค่ะ ปิดบัญชีเงินเข้าบัญชีทันทีเลย